สวัสดีครับ ผมนาย Furkorn PUTEH นะครับ รหัสนิสิตหกห้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสามหกแปดครับ วันนี้จะมาถ่ายคลิปอธิบายโค้ดการบ้าน final ข้อที่ สาม นะครับ เป็น การทำบอร์ด receive กับ send นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของโค้ดของ send คือตอนแรกเราจะกำหนด ค่านะครับไบต์จะเป็นของ keypad ก็จะเป็น สิบหก สิบหก แล้วก็ com key ก็จะ com key front เจ็ด segment com เจ็ด segment ก็จะตามที่เห็นนี้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มแรกเราจะใช้เป็น input ของ U S A R T ก็จะให้ U B R R ศูนย์ H ศูนย์ high เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ U B R R ศูนย์ low เท่ากับ หนึ่งร้อยสาม คือไอ้หนึ่งร้อยสาม เนี่ยได้มาจากการคำนวณ baud rate นะครับ ส่วน U C S R ศูนย์ B ก็จะกำหนด U U C S R ศูนย์ B และ U C S R ศูนย์ C ก็จะกำหนดให้เป็นตามที่เห็นเลยนะครับ ต่อมาก็อันนี้ก็จะเป็นของอตัว transmit นะครับ ก็จะตามนี้เลยครับ ให้เกิดการคำนวณอย่างนี้ครับ ส่วน input ของ input ของ เจ็ด segment ก็จะเป็นในส่วนของ pin F แล้วก็ com เจ็ด segment ก็จะเป็นในส่วนของขา pin K ครับ output ก็เช่นกันครับ จะเป็นให้เป็นตัวกำหนดเป็นตัว byte num นะครับ number ส่วนการคำนวณ B C D ก็จะให้เป็นของหลักหน่วยก็จะเป็น mod ด้วย สิบ แล้วก็ไอหลัก สิบ ก็ mod ด้วย สิบ แล้วก็ shift ไป สี่ หลักร้อย mod ด้วย สิบ shift ไป แปด แล้วก็ หนึ่งพัน ก็ mod ด้วย สิบ shift ไป สิบสอง ครับ แล้วก็อันนี้ก็ที่เหลือก็ตามที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว send นะครับเอ้ยตัว receive ครับ ตัว receive ค่าด้านบนก็จะเหมือนกับตัวของ send เลย คือด้านบนจะกำหนดค่า key สี่คูณสี่ สิบหกคูณสิบหก แล้วก็ com key สี่คูณสี่ front เจ็ด segment com เจ็ด segment ก็จะเหมือนตามที่เห็นนะครับ U S A R T ก็อันเดียวกันครับ U S A R T transmit ก็อันเดียวกัน ส่วนที่เหลือก็จะคล้ายๆกับตัว send นะครับ อันนี้ B C D อันนี้เป็นตัวกำหนดของ keypad นะครับ key keypad ก็จะกำหนดให้เห็นตามนี้ครับ สิบสี่คูณสี่ ก็ประมาณนี้ครับที่ส่ง ก็อันนี้จะเป็นบอร์ดทั้งหมดที่เสร็จนะครับ ขอบคุณมากครับ